สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาเพิ่มเติมนะครับ หน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 คุณค่าความเป็นไทย เรื่อง มารยาทไทย การปฏิบัติตนตามกาลเทศะ ครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสุภาษิตสอนหญิงนะครับ ของท่านสุนทรภู่ก่อนนะครับ พูดก็มาก ปากก็บอน แสนงอนนัก เห็นเขารักกันไม่ได้ใจอิจฉา เที่ยวรอนรานจนเพื่อนบ้านเขาละอา นั่งที่ไหนให้นินทาเขาเป็นแดน ที่ส่วนตัวถึงจะชั่วออกล้นพ้น สู้ปิดปกยกตนนี้สุดแสน ไม่ทำมาหากินจนสิ้นแกน ก็เลยแล่นเข้าบ่อนนอนสบาย หญิงเช่นนี้เห็นไม่มีเจริญแล้ว ให้แว่วแว่วอยู่ข้างทางชิบหาย ลงสู่ฝิ่นกินเหล้าอยู่เมาไม้ ไม่เสียดายอินทรีย์เท่าขี้เล็บ มือก็ไวใจก็ฆ่าหน้าก็ด้าน เอาขวานไปถากไม่อยากเจ็บ แต่ผ้าขาดก็ไม่ปรารถนาเย็บ ขี้เกียจเก็บผลัดวางไว้กลางเรือน ครับให้นักเรียนตอบคำถามนะครับ กรนี้กล่าวถึงเรื่องอะไรครับ ตอบว่าพฤติกรรมของผู้หญิงที่ไม่เจริญนะครับ คำถามต่อไป บทกลอนนี้กล่าวถึงสิ่งใดบ้างครับ ตอบนะครับ พูดมาก ขี้อิจฉา ชอบเที่ยวนอกบ้าน นินทา ยกตนข่มผู้อื่น เข้าบ่อน สูบฝิ่น กินเหล้า ใจกล้า หน้าด้าน ขี้เกียจ ต่อไปนะครับ น้องต่อไป บทกลอนนี้สั่งสอนหรือให้ข้อคิดเรื่องอะไรครับ ครูให้เวลาตอบนะครับ ครับตอบว่า คนหรือหญิงที่ไม่มีมารยาทนะครับ ในการประพฤติปฏิบัติตนตามกาลเทศะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามคุณครูเสร็จแล้วนะครับคุณครูจะให้เด็กๆนักเรียนดูคลิปเกี่ยวกับมารยาทไทยนะครับ
การกราบเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง แบ่งเป็นสองลักษณะคือ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์และการกราบผู้ใหญ่ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือหน้าผาก ซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง ตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน หญิง นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็น3จังหวะ จังหวะที่1ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่2ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่3ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ชายศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หญิงศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อยราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ทำ3จังหวะให้ครบ3ครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียวไม่แบมือ การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสองยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็น3ระดับ ระดับที่1การไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอายุมากและผู้ที่เราเคารพนับถือเช่นปู่ย่าตายายพ่อแม่ครูอาจารย์ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่3การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ถ้าไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิง อาจจะใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามสมควรแก่โอกาส การแสดงความเคารพศพ จะต้องกราบพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงทำความเคารพศพ ส่วนการจุดธูปหน้าศพนั้นเป็นเรื่องเฉพาะของลูกหลานหรือศิษยานุศิษย์หรือผู้เคารพนับถือที่ประสงค์จะบูชา การเคารพศพพระ ถ้าเจ้าภาพจัดให้มีการจุดธูปให้จุด3 ดอก ชายและหญิงกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง การเคารพศพบุคคลทั่วไป ทำความเคารพเช่นเดียวกับตอนที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเป็นศพของผู้ที่มีอายุมาก กราบ1 ครั้ง ถ้าเป็นศพผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกันไหว้1 ครั้ง ถ้าเป็นศพเด็ก เพียงยืนสงบหรือนั่งสำรวมครู่หนึ่ง ในกรณีที่ศพได้รับพระราชทานเกียรติยศ ผู้เป็นประธานจุดธูปเทียนที่หน้าพระพุทธรูปและที่หน้าตู้พระธรรม จุดเครื่องทองน้อยที่หน้าศพ แล้วจึงเคารพศพ การถวายความเคารพแบบสากล ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ชายใช้วิธีถวายคำนับโดยค้อมตัวต่ำพอสมควร หญิงใช้วิธีถวายความเคารพแบบย่อเข่าที่เรียกว่าถอนสายบัว แบ่งเป็นสองแบบคือแบบสากลนิยมยืนตรง หันหน้าไปทางที่ประทับ วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ลำตัวตรง หน้าตรง สายตาทอดลง ปล่อยแขนทั้งสองข้าง แล้วยืนตรง แบบพระราชนิยม ยืนตรง หันหน้าไปทางที่ประทับ วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ขณะที่วาดเท้า ให้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นวางประสานกันบนหน้าขาเหนือเข่า ค้อมตัวเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วยืนตรง การรับพระราชทานสิ่งของ จะต้องเอางาน โดยยื่นมือขวาออกไปข้างหน้าพร้อมกับยกมือขึ้นให้เฉียงจากลำตัวพอประมาณนิ้วมือชิดติดกันมือซ้ายแนบลำตัวกระดกปลายมือขึ้นประมาณ45องศาหนึ่งครั้งแขนอยู่ในลักษณะเดิมลดมือลงแล้วช้อนมือขึ้นรับพระราชทานสิ่งของถ้าเป็นสิ่งของเบาให้รับด้วยมือขวามือเดียว แต่ถ้าเป็นสิ่งของหนักให้ยกมือขวาเอางาน แล้วจึงยกมือซ้ายขึ้นช่วยรับ ชายเดินเข้าไปห่างจากที่ประทับพอประมาณ ถวายความเคารพ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้ายถึงพื้น ยกมือขวาขึ้นเอางาน รับพระราชทานสิ่งของ เสร็จแล้วถอยเท้าขวากลับ ลุกขึ้นยืนตรง ถวายความเคารพ ถอยหลังออก หญิง เดินเข้าห่างพอประมาณ ถวายความเคารพด้วยการถอนสายบัวแบบพระราชนิยม แล้วยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้ายถึงพื้น เปิดส้นเท้าขวาเล็กน้อย ยกมือขวาขึ้นเอางาน รับพระราชทานสิ่งของ เสร็จแล้วถอยเท้าขวาพร้อมกับลุกขึ้นยืนตรง ถวายความเคารพด้วยการถอนสายบัวแบบสากลนิยม ถอยหลังออก
คุณครูขอสรุปเนื้อหานะครับ มารยาทในการปฏิบัติตนตามกาลเทศะ เป็นวัฒนธรรมและประเพณีไทยที่คนไทยได้ถือปฏิบัติมายาวนาน และคนไทยส่วนใหญ่จะถือว่า มารยาทในการปฏิบัติตนตามกาลเทศะเป็นสิ่งดีงามสำหรับคนไทย และเป็นวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างไปจากชนชาติอื่น จึงทำให้ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก และในขณะเดียวกัน วัฒนธรรมของต่างชาติก็หลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศไทยจำนวนมาก ทำให้วัยรุ่นหรือชนรุ่นหลังหันไปรับวัฒนธรรมต่างชาติ และละเลยที่จะปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีไทย ทำให้การปฏิบัติตนให้เป็นไปตามรูปแบบ วัฒนธรรมและประเพณีไทยอย่างถูกต้อง ลดน้อยลงไป เพื่อให้ชนรุ่นหลังสามารถปฏิบัติตามวัฒนธรรมและประเพณีไทยได้อย่างถูกต้อง จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องศึกษาหาความรู้ และฝึกปฏิบัติเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง คุณครูหวังว่านักเรียนจะทบทวนเนื้อหานะครับ แล้วก็ฝึกปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์มารยาทไทยไว้ครับ ให้สืบไปไม่ให้สูญหายนะครับ คุณครูขอจบเนื้อหา มารยาทไทยนะครับ การปฏิบัติตนตามกาลเทศะนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ